เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 7 พฤษภาคม 2568 นายอุดม ไกรวัฒนุสรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยนายอภิชาติ โพธิ์ถนอม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร นายทองโปรด กลิ่นนิล สอบจ.สมุทรสาคร นายราชศักดิ์ มากสัมพันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาโคก ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ของอบต.นาโคก ได้ลงพื้นที่หมู่ 2 และหมู่ 4 ตำบลนาโคก อำเภอเมืองสมุทรสาคร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีบ้านได้รับความเสียหายจากวาตภัยที่เกิดขึ้นไปเมื่อช่วงเช้าวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีทั้งยุ้งเกลือและบ้านเรือนรวมทั้งสิ้น 10 หลังคาเรือนค่ะ ทั้งนี้นายอุดม ไกรวัฒนุสรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ได้มอบเงินส่วนตัวเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยในครั้งนี้ทุกหลังคาเรือน เพื่อเป็นการเยียวยาเพิ่มเติมจากการช่วยเหลือตามกฎเกณฑ์ของหน่วยงานราชการต่างๆ พร้อมกันนี้ได้มีการให้กำลังใจกับทุกบ้านด้วย ซึ่งขณะนี้บางบ้านก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการซ่อมแซม ส่วนใหญ่ความเสียหายนั้นก็จะเกิดขึ้นที่หลังคา โดยทางอบต.นาโคกก็จะดำเนินการมอบเงินในการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยอันเนื่องมาจากภัยพิบัติ ให้แก่ผู้ประสบภัยตามระเบียบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อไปค่ะ
สนับสนุนโดย CKView ท้าพิสูจน์ บ้านสวยทำเลดีราคาถูก เข้าชมโครงการ CKView Group ทุกสาขา